สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา คุยกันในหัวข้อ Gen Y นะครับ Gen Y เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าส่อแววว่าจะเป็นหนี้เสียบ้าน กันแบบว่า บานเลยนะครับ ข่าววันนี้นะครับผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ เขาบอกว่า Gen Y เนี่ยจ่อนะค้างชำระหนี้บ้านเฉียด 2.5 แสนล้าน หลายคนจะบอกว่า Gen Y คือกลุ่มไหน เราอยู่ในกลุ่ม Gen Y หรือเปล่า ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Gen Y นะ ผมอยู่ในกลุ่ม X ผมอยู่ใน Gen X นะ Gen Y เนี่ยนะครับ ก็จะอายุประมาณ ไม่เกิน 40 นะ กลุ่มนี้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนี้เสียค่อนข้างเยอะนะ จ่อว่าจะเป็นหนี้เสียค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยนะฮะตอนนี้ หลายท่านทราบดีอยู่แล้วแหละ มันเกิน 1 ล้านล้านบาทไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้หนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ที่ประมาณ 1.09 ล้านล้านบาท นะครับ เคยแตะระดับสูงสุดอยู่ที่ 1.1 ล้านล้านบาทเลยนะ ตอนนี้ลงมาหน่อยหนึ่งแล้วนะ แล้วก็หนี้เสียจากการกู้ซื้อบ้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้หนี้เสียของสินเชื่อบ้านนะ อยู่ที่ประมาณ 2 แสนล้าน นะครับ เท่ากับ 20% ของหนี้เสียรวมทั้งหมดนะ คือหนี้เสียบ้านเนี่ย2 แสนล้านมันเกือบ 20% ของพอร์ตทั้งหมดนะ โดยหนี้เสียของสินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับ ขยับตัวเพิ่มขึ้นนะ 18% จากปีที่แล้ว โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่า เป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะ เพราะว่าถ้า สินเชื่อบ้านเนี่ยเริ่มมีปัญหาเนี่ย แปลว่า เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า สินเชื่อบ้านเนี่ยเป็นหนี้ที่ หนี้สุดท้ายอ่ะที่ควรจะปล่อย นะหนี้บัตรปล่อยเสียได้หนี้รถจ่ายงวดเว้นงวดได้ แต่หนี้บ้านทุกคนจะพยายามจ่ายตรงนะทุกคนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะจ่ายหนี้บ้านตรงหนี้บัตรเละหนี้รถเละแต่หนี้บ้านต้องตรง แต่สุดท้ายผมต้องบอกก่อนว่า ถึงแม้ว่าหนี้บ้านจะตรงก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีหนี้บัตรสินเชื่อบุคคลอะไรต่างๆนานาเนี่ย ต่อให้คุณจ่ายหนี้บ้านตรงนะ แต่ว่าหนี้พวกนี้คุณจ่ายไม่ตรงแล้วคุณถูกฟ้องมีคำพิพากษาเรียบร้อยนะฮะ เจ้าหนี้บัตรเครดิตเหล่านี้เขาสามารถไปยึดรถไม่ใช่สิยึดบ้านคุณได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะรอด หลายคนจะถามว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นจะต้องทำไง คือถ้าสไตล์ผมนะ ถ้าเกิดคุณมองระยะยาวแล้ว บัตรก็เอาไม่อยู่ สินเชื่อบุคคลก็เอาไม่อยู่ รถเนี่ยก็น่าจะเอาไม่อยู่ แต่กูต้องรักษาบ้านเอาไว้ต้องผ่อนบ้านให้ได้ ผมบอกเลยสุดท้ายเนี่ยบ้านคุณก็จะไม่รอดเหมือนกัน เพราะไอ้หนี้ต่างๆเหล่านี้มันก็จะมายึดบ้านคุณไปขายทอดตลาดอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสไตล์ผมเนี่ยถ้าคิดว่าไม่รอดแน่ๆไม่ต้องจ่ายแม่งสักบาท <laughs> แต่ว่าพูดไปเดี๋ยวจะมีดราม่าเอาเป็นว่าถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำแบบนี้อ่ะมาดูกันต่อตอนนี้คือหนี้เสียบ้านอยู่ที่ประมาณ 200,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 18% นะครับ ทีนี้มาดูกัน หนี้เสียในกลุ่ม Gen Y นะฮะตอนนี้มีทั้งหมดประมาณนะครับ 124,000 ล้านนะครับประมาณ 80,000 สัญญา นะครับตอนนี้มีหนี้ค้างชำระที่ไม่เกินนะครับ90 วันคือเป็นหนี้เสีย ไม่ใช่เสียสิคือเป็นหนี้ที่จ่ายไม่ตรงแต่ยังไม่เสียนะครับหลายคนจะงงคือหนี้ที่ยัง คือจ่ายไม่ตรงแล้วล่ะแต่ไม่เกิน3งวดอ่ะอันนี้ถือว่ายังเป็นหนี้ปกติอยู่นะแต่เขาเรียกว่าปกติแบบ ไม่ปกติ <laughs> คืออย่างนี้ มันจะมีหนี้ดี หนี้ที่เสีย แต่หนี้ที่เกือบเสียแต่ยังไม่เสียอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็หนี้ที่เสียเนี่ย ไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ตรงกลางเนี่ยที่มันจ่ายไม่ตรงแล้วล่ะแต่ยังไม่ถึงขั้นหนี้เสียเนี่ย ตอนนี้นะครับเฉพาะกลุ่ม Gen Y นะฮะมีอยู่ประมาณแสนกว่าล้าน นะครับแสนกว่าล้าน และหนี้ที่เสียไปแล้วเลยนะครับเฉพาะสำหรับกลุ่ม Gen Y นะอยู่ประมาณ 242,000 ล้าน นะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นหนี้เสียเยอะ ธนาคารก็เริ่มที่จะหนาวๆร้อนๆนะ ตอนนี้นะครับสัดส่วนการปฏิเสธสินเชื่อนะครับที่อยู่อาศัยนะฮะตอนนี้ นะใครที่ไปกู้บ้านเนี่ยนะพูดง่ายกู้100คนผ่านกันแค่สัก 30-40 คน คือตอนนี้ แบงค์เข้มงวดมากนะครับแล้วก็การอนุมัติสินเชื่อตอนนี้ ยื่นออกไป100คนเนี่ยกู้ผ่านไม่เกิน40ไม่เกิน30อยู่ประมาณนี้ โดยเฉพาะนะฮะกลุ่มสินเชื่อบ้านที่ราคาต่ำกว่า3ล้านบาทอันนี้มีปัญหาในการกู้เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่สร้างบ้านขาย แล้วก็ แบ่งแปลงขาย7หลัง8หลังนะฮะแล้วก็บ้านอยู่ประมาณ2ล้าน2ล้าน5เนี่ยเป็นราคายอดฮิตบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะประมาณเนี้ย ถ้าพวกคุณเนี่ยนะ มีลูกค้าที่กู้บ้านผ่านถือว่าโชคดีโคตรโชคดีเลยนะตอนนี้คือพูดง่ายกู้กันไม่ผ่าน 60-70% น่ะแต่ถ้าเกิดลูกค้าคุณกู้ผ่านโอนได้ถือว่าเยี่ยม <laughs> บอกเลยว่าเยี่ยมโชคดีมากนะครับ ปัญหาของกลุ่มเนี้ยนะครับคือกลุ่มที่มีรายได้ต่ำเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้กลุ่มที่มีรายได้ต่ำเนี่ยนะครับ คือเรทอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ลงมาเนี่ยนะตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เริ่มมีหนี้ค้างชำระอยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านนะเพิ่มขึ้น 15% จากปีก่อน นะครับและส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ใน ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหนี้ กับธนาคารรัฐ นะลูกหนี้แบงก์รัฐส่วนใหญ่ที่ซื้อบ้านไม่เกิน3ล้านเนี่ยจะเป็นกลุ่มเปราะบางมากที่สุด นะบ้านราคาไม่เกิน3ล้าน และเป็นเจ้าหนี้คือธนาคารรัฐ เดาไม่ยาก ออมสินอาคารสงเคราะห์ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เปราะบางและน่ากังวล นะเพราะฉะนั้นออมสินกับ อาคารสงเคราะห์อาจจะมีหนาวๆปีนี้ <laughs> นะครับ ทีนี้ตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามันมีเริ่มมีปัญหาเนี่ยธนาคารเริ่มปล่อยสินเชื่อยากขึ้น ตอนนี้ธนาคารก็ไปเน้นปล่อยสินเชื่อกลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อยนะครับคือกลุ่มคนที่มีรายได้สูงนั่นเองนะแต่ล่าสุดเนี่ยข่าวคราวที่อ่านมาเนี่ย นะต้องบอกว่ากลุ่มนี้ มันก็อนุมัติ เขาเรียกว่าไงเริ่มที่จะพิจารณาเข้มงวดขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนื่องจากอสังหาริมทรัพย์ developer ทั้งหลายเนี่ย เน้นสร้างบ้านขายราคาสูงๆกลุ่มนี้ ตอนนี้เริ่มที่จะมีปัญหา over supply ขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มมีแล้วเริ่มมีให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้น อนาคตเร็วๆนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลุ่มนี้ จะเป็นยังไงนะเอาเป็นว่ารอลุ้นกันต่อไปแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ธนาคารเขาก็เน้นลูกค้าเฉพาะกลุ่มนี้ กลุ่มระดับรากหญ้าของเราเขาไม่ค่อยอยากจะได้แล้วเอาคนแบบรวยๆไปนะบ้าน10 ล้านอัพนะ ทีนี้มาดูสินเชื่อ ในส่วนของตัวสินเชื่อบ้านในกลุ่ม Gen Y นะฮะ ตอนนี้นะครับในปี 61 นะฮะสถิติการเปิดสินเชื่อบ้านคือหมายความว่ามีการขอกู้นะในปี 61 นะครับ มีการขอกู้สินเชื่อบ้านนะฮะโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y เนี่ยประมาณ 430,000 บัญชี นะครับในปี 61 นะครับแล้วก็ในปี 62 ก่อนโควิดเนี่ยลดลงมาเหลือ 370,000 บัญชี พอปี 65 เนี่ยนะครับเหลือแค่ 330,000 บัญชี ในปี 67 เนี่ยนะครับไตรมาสแรกเนี่ยนะครับเหลือแค่ประมาณ 59,000 บัญชีนะแปลว่าอะไรครับแปลว่า มันไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับมันลดลงไปเรื่อยๆนะคือ มันแผ่วตัวลงไปเรื่อยๆคือพบแปลว่าไม่ค่อยกู้กันแล้วก็หมดกำลังซื้อหมดอารมณ์การจับจ่ายซื้อบ้านไม่มีอารมณ์นะเนื่องจากติดหนี้บงหนี้บัตรกันบานแล้วนะหนี้สินเชื่อบ้านไม่เอาแล้วไม่อยากเป็นหนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะ drop ลงนะ developer เอาจริงๆนะคือกลุ่ม Gen Y เนี่ยเพราะว่าเป็นกลุ่มอายุไม่เกิน40เนี่ยคือกลุ่มที่ควรจะต้องบริโภคอะนะเศรษฐกิจไทยจะต้อง อาศัยกลุ่ม Gen Y เนี่ยเป็นหลักผมบอกเลยแต่ตอนนี้กลุ่ม Gen Y หมดแรงแล้วนะกลุ่มหมดแรงแล้วไปเอากลุ่มอื่นมา ดึงกำลังผู้บริโภคขึ้นมาแล้วกันกลุ่ม Gen Y ไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนนะมีปัญหาแน่นอนอันนี้คือข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยนะครับก็ได้มาจาก หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะแต่ข้อมูลกรุงเทพธุรกิจเขาก็ได้มาจากเครดิตบูโรอีกทีนึง นะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะก็เหนื่อยนะครับสำหรับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะผมก็เอาข่าวคราวมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันตามนี้นะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับยังไงเดี๋ยวมีข่าวที่น่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ